สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่เมย์และก็น้องใบเตยนะคะ จะมาเฉลยคำถามที่เราได้ถามกันไปนะคะว่าวันเสาร์นี้เราจะ ไป เยือนท่านสมาชิกหมายเลขอะไรกันบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะไป2ที่ด้วยกันนะคะ
ใช่
ปรากฏว่ามีคนตอบถูกด้วยคือแบบโอ้โห
ยังไงคะ ว้าว
แบบ
สุดยอดอ่ะ
งงมาก
<laughs>
คือแบบเลขสมาชิกมีเป็นพันอะ
มีเป็นพันหมายเลข
ใช่ แต่แบบให้เลือกตอบแบบว่าให้ร่วมทายกันมา2หมายเลขใช่ปะ
สองเลขด้วย
ถูกทั้ง2เลข คือแบบโอ้โหเก่งมากอะตบมือค่ะตบมือ
จับมือนะคะ มีผู้โชคดีแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านกันนะคะ ว่ามีใครร่วมตอบคำถามกันมาบ้างนะคะ ก็หลายท่านเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็มีพี่พนมเพียรแก้วสิรินะคะ ตอบมาว่า 088 กับ 988 นะคะ อันนี้เดี๋ยวยังไม่เฉลยนะ เดี๋ยวเราฟังไปก่อนนะคะ แล้วก็พี่มานิตนะคะ พี่มานิตตอบมา2เลขคือตอง9กับตอง8 เอ๊ะใช่ไหมนะ แล้วก็พี่น้ำตาหยดสุดท้ายแห่งลมหายใจนะคะนั่นเป็นพี่หนิงนะคะ ตอบมาหมายเลข 108 นะคะ แล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวอะไรเนี่ย เตี๋ยวต้ม ตุ๋น
เตี๋ยวพันต้มตุ๋นเตี๋ยวพันต้มตุ๋น
นะน่าจะเป็นร้านใหม่ที่พี่น้องได้ไปส่งสติกเกอร์เนาะล่าสุดนะคะ แล้วก็คุณสุจิตราหรือคุณแอนนะคะ ตอบมาว่า 600 กับ 108 นะคะ 600 เราไปทำมาแล้วใช่ไหมร้านคังนา
อ่า
ร้านคังนานะคะ แล้วก็คังนาหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
แล้วก็ 108 นะคะ
คือจะบอกก่อนว่า หมายเลขสมาชิกคือเยอะมากแล้วบางทีเราอะหลงหลงลืมลืมแบบจำได้ไม่ครบอันนี้ยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ
เยอะมากจริง นะคะ แล้วก็คุณ BBF Z นะคะ ZA4 นะคะ ตอบมาว่า 600 กับ 959 นะคะ น่าจะเป็นหมายเลขที่เราไปทำแล้วแหละ 2 อันนี้นะคะ แล้วก็คุณออฟนะคะ คุณออฟตอบว่าตอง 8 กับ 889 นะคะ 2 หมายเลข
เลขสวยนะเลขสวยนะอย่างเงี้ย
เลขสวยทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็คุณทิพาพรณัฐานะคะ ตอบมาว่า 600 กับ 049 อันนี้ 600 กับ 049 049 คือร้านนี้ <laughs> ร้านที่เรานั่งอยู่นี้นะคะ ก็ทำไปแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็คุณจิราวันนะคะ ตอบว่า 753 กับ 645 นะคะ แล้วก็คุณผลตอบว่า 0 คุณผลไงนะคะณัฐกิจตอบ 049 กับ
959
959 นะคะ แล้วก็พี่อ้อยนะคะพี่อ้อยตอบว่า
พี่อ้อย
453 กับ 020 นะคะ พี่อ้อยบอกว่าเดาสุดฤทธิ์เลย
เดาสุดฤทธิ์
<laughs> นะคะแล้วก็คุณผลนะคะณัฐกิจธนสิริเรียงชัยนะคะ ก็ตอบมาอีกรอบหนึ่งนะคะว่า 836 กับ 110 หลังจากที่เราใบ้ไปแล้วนะคะ เพราะว่าใบ้รอบ2คืออยู่ในเขตของตำบลหน้าประดู่กับตำบลมาโป่ง
ใช่ค่ะ
นะคะเดี๋ยวเรามาฟังน้องเตยเฉลยกันดีกว่าค่ะ
ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่ามีคนตอบถูกด้วยซึ่งคน
ลุ้นลุ้นลุ้น
ที่ตอบถูกก็คือใครนะ
แทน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  ใครคะ
คุณผลไงณัฐกิจนะคะ
ตอบมาว่าหมายเลข
836
และ
110 เย้
เย ดีใจด้วยนะคะก็รับรางวัลอะไรจากพวกเราดี
้ อะไรดีนะ อะไรดี
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟคุณอากังฟูนะคะแล้วร้านหมายเลข110นะคะก็คือร้านข้างๆนี้เอง
ข้างๆ
<laughs> ก็คือร้านเรือนโภชนานะคะซึ่งเป็นร้านขายอาหารตามสั่งด้วยแล้วก็จะมี
อ่า
ผัดไทยซึ่งเป็นสูตรโบราณนะคะแล้วก็จะมี
ใช่
ข้าวคลุกกะปินะคะอร่อยมากใบเตยกับพี่เมย์ชิมแล้วอร่อยมากจริงๆ
อืม สูตรเด็ดจริงๆเนาะอยากให้มาลองกันนะคะ
สูตรเด็ดจริง งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะงั้นไหนๆเราก็มาทำคลิปกันที่นี่แล้วเนาะก็คือจะให้รางวัลกับผู้โชคดีที่ทายมาถูกก็คือจะเป็น ได้ทา
เป็นอะไรนะ
น เครื่องดื่มที่ร้าน กาแฟอากังฟูได้2เมนูนะคะฟรีๆกันไปเลย
ว้าว แล้วก็
แล้วก็ได้ทาน ข้าวที่ร้านเรือนโภชนานะคะฟรีๆอีกเช่นกันกับ2อย่างค่ะ
โอ้สุดยอดเลย ก็
ซึ่งตรงนี้ก็เราไม่ได้จำกัดวงเงินเนาะแต่เราจำกัดเมนูให้ว่าอย่างละ2แล้วกันนะคะ
ใช่ จะพิเศษก็ได้เนาะจะปั่นจะเย็นอะไรถ้าเป็นเมนูน้ำดื่มปั่นเย็นได้หมดนะคะก็สองอย่างละสองที่เนาะ
ใช่ ได้หมด
ก็ฝากติดตามพวกเราสองคนนะคะ
ใช่ตอนนี้คือทางกลุ่มของเราเนี่ยมีช่อง YouTube ด้วยนะคะถ้าใครที่เล่น YouTube ก็ช่วยไปกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเราด้วยเยอะๆนะคะในช่องนี้ชื่อว่า
คนอำเภอพานทอง <laughs> เกือบลื
<laughs> เกือบลืม
มช่อง
โอเคค่ะสำหรับวันนี้พี่เมย์กับใบเตยก็ต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
บายบาย